子执手，相守光阴中。
องครักษ์กวงหมิง ปรับตัวตามสถานการณ์นะ
เรา ให้ข้าให้ข้า
เออ เดี๋ยวให้ข้าให้ข้าดิให้ข้าให้ข้าบ้างให้ข้าบ้าง
นี่เอามาแบ่งบ้างสิ นี่อย่ากินคนเดียวสิ
โอ้ยไม่ได้แย่งข้าก็อยากกินเหมือนกัน
มาแบ่งบ้าง นายท่านมีอีกไหมนายท่านข้าอยากได้อีก
นายท่านนายท่าน นายท่านข้าขอร้องละนายท่าน
นายท่านผมหน่อยนายท่านไม่มีแล้วแล้ว
นายท่านขอสักคำเถอะมีไหมนายท่านขอให้ข้ากินหน่อยเถอะ โอ้เอ้ย คว้าไม่ทันเลยอดไป ทีนี้เอาที่ไหน มีอีกไหมไม่มีแล้วมั้ง โธ่
กลัวเหรอ ปีแห่งความขาดแคลนผู้คนหิวโหย พวกเขาที่ไม่มีข้าวกินไม่คิดว่าตัวเองเป็นคน คำพูดเหล่านั้นที่เจ้าพูดสำหรับพวกเขาเป็นการพูดไม่ตรงจุด
ท่านรู้ได้ยังไง
ในเมื่อเราค้นพบความจริงแล้ว ให้ข้าพาเจ้าออกไป
เออไม่มีใครสนใจหรอกคนเยอะขนาดนี้
นางป่วยเป็นโรคติดเชื้อทางเพศพานางไปด้วยเถอะ
พวกเราสองคนก็เด่นพอแล้วพานางไปอีกอาจเกิดความวุ่นวายแหวกหญ้าให้งูตื่น
ฉะนั้นท่านไปข้าจะอยู่ที่นี่
ไม่ได้
แต่ถ้าไม่ช่วยนางอาจตายได้
เจ้าไม่รู้จักนาง ในนี้มีคนมากมายเจ้าช่วยไม่ได้หรอก
คนเดียวก็ถือว่าได้ช่วย อีกอย่าง นางก็ยังเป็นพยานบุคคลท่านและท่านโหพยายามสืบคดีถึงตอนนั้นพยานบุคคลและหลักฐานผู้ตรวจการหนาหลิงก็ปฏิเสธไม่ได้ข้าอยู่ที่นี่จะได้ร่วมมือกับพวกท่าน เหตุใดเชื่องช้าเช่นนี้ รีบไปสิ ไปสิ
องครักษ์กวงหมิง ปรับตัวตามสถานการณ์นะ
ได้
ใต้เท้า ทำไมแต่งตัวแบบนี้
เกิดอะไรขึ้น
องครักษ์ฉางเฟิงที่อันเฉิงรวมตัวไปแถวชานเมืองแล้วน่าจะมีเบาะแสอะไรบ้าง นี่ใต้เท้า พวกเขาไปอย่างรีบเร่งหากท่านยังไม่ตามไปอาจจะสายไปนะ
พาคนไปวัดร้างทางตะวันตก ไปปกป้องเจียงฉือ รีบไปสิ